ผิดนะครับว่าวันนี้ทำไม แต่งตัวเป็นแบบชุดนักศึกษา อันนี้ไม่ได้ดูผิดรายการนะครับและเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมใส่ชุด นักศึกษา มาไลฟ์ เป็นวันนี้เป็นวันพิเศษด้วยครับ รายการผมเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวง เกี่ยวเรื่องการฝึกสมาธิโพเพทัสเพื่อการรักษาโรค เพื่อการเสกความสำเร็จ คุณผู้ชมสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้ามีสมาธิ สมาธิแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกกับครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่การสอนของผมคือการกระตุ้นพลังงานให้กับที่ตัวไมโครชิปที่อยู่หลังท้ายกะโหลกเราตรงเนี้ย ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมสติปัญญาเราทั้งหมด แล้วก็ควบคุม เขาเรียกว่าแผนที่ชีวิต คุณผู้ชมไม่ได้ดูผิดนะ วันนี้ผมมาไลฟ์โดยใส่ชุดนักศึกษา ปัจจุบันนี้ผมเรียนนะครับ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า ผมเรียนเพื่อเอาความรู้ ผมไม่ได้เรียนเพื่อเอาไปทำงาน แล้วก็ผมเป็นคนชอบเรียนรู้ทุกๆอย่างที่อยากจะเรียนรู้ เรียนรู้เรื่องการตัดผมเรียนรู้เรื่องการเพ้นเล็บ เรียนรู้เรื่องของแพทย์แผนไทยสามสามศูนย์ หรือ นวดน้ำมันสปา อะไรเงี้ยหรือเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของวิชาการพยาบาลเช่นวิชาผู้ช่วยพยาบาล หรือก่อนหน้านี้ผมก็ไปเรียน เอ็น เอ Nursing Aids กับที่โรงเรียนเชียงใหม่ My Care ที่เชียงใหม่นะครับของครูอและก็ครูบลู แล้วก็เรียนจบเรียบร้อย ก็เลยคิดว่าอยากจะเรียนให้มันลึกขึ้นเพื่อต่อยอด เป้าหมายสำคัญของผมเนี่ยก็คืออยากจะเรียนเพื่อ ให้รู้ว่ากลไก การพยาบาลหรือสาธารณสุข ของประเทศไทยเนี่ยไปในทิศทางไหน เราจะได้มีความรู้เพื่อที่จะ ช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือประชาชนเป้าหมายของผมคือ อยากจะทำอะไรก็ได้ที่ไปสอดคล้องกับวิถีชีวิตของ คนทั่วไป ตั้งแต่ปี สองพัน ปัจจุบันวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมเผยแพร่เรื่องสมาธิโพเพทัส สอนเรื่องการปั่นน้ำ พี เจ ก็คือโพเพทัสจูส สอนเรื่องการนอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง สอนเรื่องของการทานอาหารมื้อเดียว สอนเรื่องของการทำ fasting น้ำดื่มคือมีแต่น้ำดื่มอย่างเดียว เขาเรียกว่า หกถึงแปด ขวดในหนึ่งวัน แล้วก็สอนวิธีการดื่ม วันนั้นไม่มีอาหารเลย แล้วก็สอนเรื่องสมาธิ ฉะนั้นเนี่ยสมาธิโพเพทัสสอนมา ยี่สิบห้า ปีเป็นอย่างต่ำ ไปขึ้นเขาลงห้วย ไปทุกที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ไปที่ เชียงรากไปที่อยุธยาสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์จังหวัดตากเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านไปหมด แล้วก็ไปภาคใต้ สงขลาหาดใหญ่ ยะลาปัตตานีนราธิวาส ไปหมดทุกที่เพื่อไปเผยแพร่เรื่องของการ รักษาโรคด้วยลมหายใจ ทฤษฎีผมคือลมหายใจโพเพทัส ผมเป็นนักเขียนด้วยนะครับ ผมเขียนหนังสือออกมาทั้งหมดแปดเล่ม แต่วางแผง ขายเนี่ยก็คือเจ็ดเล่ม อีกเล่มหนึ่งไม่ได้วางแผงแล้วก็มีคนประมูลได้ ก็คือต้นฉบับของผม ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมเขียนหนังสือเป็นนักเขียน แล้วก็ทำเป็นรูปเล่ม แล้วก็ไปแจกลายเซ็นที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์สิริกิติ์ ต้องขอบคุณบริษัทเคสไทยที่ให้โอกาสผมได้จำหน่ายหนังสือเล่มที่สองที่สามที่สี่ แต่หนังสือเล่มแรกที่ผมจำหน่ายคือกับ เขาเรียกว่าไพเออเขาเรียกเพชรไพลิน ฉะนั้นเนี่ย ผมเผยแพร่เกี่ยวเรื่องของการดูแลสุขภาพราคาศูนย์บาท แล้วผมก็มีความสุข เดินทางไปทุกที่ ทุกจังหวัด แล้วก็ในกรุงเทพก็ไปมาหลายๆโรงพยาบาล ที่สำคัญก็ผมก็ไปบรรยายตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็มีโรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลเชียงใหม่ ก็คือสวนดอก ไปบรรยายที่ มหาวิทยาลัยเชียงเชียงใหม่ด้วยมช.แล้วก็อำเภอพาน โรงพยาบาลพาน โรงพยาบาลหางดง โรงพยาบาลสวนปรุง แล้วก็โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ แล้วก็โรงพยาบาลตากสินมหาราช นครปฐม ทุกที่ ไปมาหมดครับ ถ้าเขาเชิญไปนะ แล้วการไปบรรยายเนี่ยก็ผมก็บรรยายฟรี ไม่มีคิดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่รับเงินด้วย นี่คือสิ่งที่ผมทำ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีเขียนหนังสือ แล้วก็ เผยแพร่ แล้วก็มีศูนย์ที่จะบรรยาย แล้วก็จัดบรรยายสัญจรฟรีตามจังหวัดต่างๆ แล้วก็มีคิดค่าใช้จ่าย ตอนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็ บรรยาย สองพันยี่สิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็บรรยายที่โรงแรมตะวันนา ซึ่งเมื่อก่อนผมก็บรรยายทุกทุกวันเสาร์ หรือวันอาทิตย์ จะเป็นทุกอาทิตย์อย่างนี้ แล้วก็บ้านพี่แดง ก็ต้องขอบคุณพี่แดงด้วย ก็บรรยายที่ติวานนท์สี่สิบหก แล้วก็หมู่บ้านพัสลี แล้วก็บ้านเฮียหน่วยก็คือที่ซอยปางสวรรค์เชียงใหม่ อันนี้คือที่ทำประจำ คือบรรยายประจำนอกเหนือจากที่พบปะ ผู้ป่วยหรือว่า คนที่อยากจะรู้เรื่องของสมาธิโพเพทัส ก็จะนัดเจอกันที่ห้างบิ๊กซีเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในโรงโรงแรมที่ผมพัก ฉะนั้นตลอดระยะเวลาจนถึงปี สองพันสิบแปด ผมเริ่มมี YouTube ครั้งแรก แต่ก่อน สองพันสิบแปด ผม มี Facebook ผมเผยแพร่เรื่องของสมาธิโพเพทัสเหมือนเดิม แต่ก็ รายการใน Facebook เนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกิน เจ็ด วันถึง สิบสี่ วันก็ต้องถูกถอดออก เพราะว่ามีเฟซปลอม มีเฟซปลอมทำขึ้นมาทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง แล้วก็ทาง Facebook บอกว่าผมคือตัวปลอม ฉะนั้นผมไม่เคยลดละ ตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็น Talk of the Town ใน เขาเรียกว่ารายการของ Facebook คืออยากดังเดี๋ยวจัดให้ ตอนนั้นก็ดังเลย มียอดคนดูเป็นล้าน แล้วก็มียอดวิว ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น คอมเมนต์ ใน Facebook ผมก็ทำแล้วก็ทำ YouTube ในที่สุดในเดือน พฤศจิกา แต่ทำก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ บอกวิธีการทำสมาธิโพเพทัส บอกวิธีการทานอาหาร แล้วก็บอกวิธีการดูแลสุขภาพแบบแพทย์ทางเลือก แต่ไม่เคยมีใครสนใจครับ